เออเพิ่งจะเปลี่ยนใหม่ๆเออสวยกว่านะ
อ๋อที่นี่สวยกว่า อันนี้พูด อันนี้พี่อารีพูดเองนะ ที่นี่สวยกว่าที่ราชมังใช่ไหมครับ
ครับ อืมอืมอืม ใช่ฮะตอนนี้เออ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีนะครับ เราอยู่กับพี่อารีนะครับ พี่อารีเนี่ยจริงๆแล้ว เอ่อไม่ไม่ธรรมดานะครับ ต้องบอกว่าถ้าเป็นในเรื่องของหญ้าเนี่ยนะครับ ในประเทศไทยเลยนะ ผมว่า พี่อารีเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ เขาว่ามาอย่างนั้นนะ แต่เดี๋ยวเราจะ คุยกับพี่อารีนะครับ ว่า คำว่าเบอร์หนึ่งของพี่อารีมันมาได้ยังไง แล้ววันนี้เราจะมีข้อเปรียบเทียบเรื่องของการดูแลหญ้าในสนามนะครับ ที่คิดว่าน่าจะเป็นสนามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะเพราะว่าสนามที่พูดถึงก็คือสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
ครับ
เราจะเทียบกันระหว่าง สนามที่นี่กับที่ราชมังคลาครับ วันนี้ถามอะไรก่อนดีคุณลุง เอา
ครับ
เอาเป็นเรื่องว่าความแตกต่างของขนาดก่อนดีกว่า
ครับ
ขนาดของสนามใหญ่กว่าไหม ระหว่างที่นี่กับราชมัง
อ๋อเออเออ ถ้าตัวตัวตัวสนามฟุตบอลนะเท่ากันนะนะอ่าเท่ากันครับ
สนามฟุตบอลเท่ากัน ครับ
แต่เรื่องโครงสร้างอัศจรรย์อะไรของที่ราชมังคลาก็จะใหญ่กว่า
จะใหญ่กว่า
ครับผม
มีผลกับหญ้าไหม ความใหญ่ของสนาม
อ๋อไม่มีไม่มีฮะไม่มีผลครับผมอืม
ไม่มีผลไม่มีผลสนามเล็กสนามใหญ่
ครับ
คืออยู่ที่พื้นของ
พื้นอ่า
เตะฟุตบอลสนามหญ้าเนี่ย
ใช่
เท่ากัน
ใช่
ไม่เกี่ยวว่าจะมี
อัศจรรย์เท่าไหร่เท่าไหร่นะอ่า
อัฒจันทร์ขนาดใหญ่ขนาดเล็กไม่มีผล
ครับ ครับตัวสนามฟุตบอลเท่ากัน
แล้วหลังคามีผลไหม
หลังคามีผลไหม
ครับ
ก็ไม่มีผลอะไรฮะ
หลังคาก็ไม่มีผลกับหญ้าอะไร
อืม ครับ อืมช่วงเช้าแดดก็ส่งมาทางนี้นะ
ครับ
พอช่วงเย็นก็จะร่มมาทางนี้ใช่ไหม
อืม
มีหลังคานะฮะ
ครับ
ครับหญ้าก็โดนแดดทั้งวันแล้วอืมครับผม
ส่วนใหญ่ อ๋อ ครับ ส่วนใหญ่บ้านเราจำเป็นไหมต้องมีหลังคาสนามอัฒจันทร์
ไม่หรอกไม่หรอก
ไม่จำเป็น
อัฒจันทร์มันก็ถ้าก็ก็ถ้ามีก็ดีอะนะอ่าฝั่งทางทิศตะวันออกเนี่ย
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่จะไม่มีไงนะ
อืม
stadium ทั่วๆไปอะอืม
เขาให้เขาให้เรื่องของหญ้าไหมคุณลุงว่า
ไม่ไม่ไม่ฮะหญ้าเนี่ยมันโดนแดดมันทั้งวันมันก็ดีอยู่แล้วล่ะเออ
ดีอยู่แล้ว ถ้าก็มีหลังคาไม่มีแดด เออ ไม่โดนแดดเงี้ย มันก็ต้องไม่ดีสิ
ไม่ได้เออไม่ดีถ้าถ้าถ้าคือหลังคาหลังคาก็ให้ให้ให้คนนั่งแค่นั้นไงให้ร่มแค่นั้น
อ๋อ ก็มีผล อยู่ทางทิศตะวันตกดีกว่า ให้ร่มกับคนก็พออย่าให้มันเงามาบังหญ้า
มันมีอยู่ส่วนใหญ่ใช่ อืมครับผม
เพราะว่าจะมีผลกับหญ้า
ครับคือเช้าเช้ามาเนี่ยแดดจะสาดมันเนี่ยจะเต็มเลยคือหญ้ากับแดดเนี่ยมันก็ไปด้วยกันอยู่
อืมอืม ต้องต้องสัมพันธ์กัน
นะ ครับผม
สำคัญเลยเนาะเพราะว่าไม่มีแดดมันก็คง
ครับ
ไม่โตเนาะ
ใช่ต้องใช้แดดฮะครับผม
ครับ โอเค อันนี้ก็คือความแตกต่างของสนามนะครับไม่มีผลกับ
ครับ ไม่มีผล
สนามหญ้าสนามฟุตบอลกับสนามฟุตบอลก็ขนาดเท่ากันนะครับอัฒจันทร์ไม่มีผล
ครับ เท่ากันอืม ครับ
อันที่สอง ระหว่างหญ้าที่ใช้ตอนนี้ใช้ที่ราชมังกับที่เนี่ยเป็นหญ้า
ครับ อ๋ออาจารย์ชมังคลาใช้หญ้าเบอร์มิวด้าฮะ
เป็นเบอร์มิวด้า
สามสองแปดทิปกรีนฮะ
สามสองแปดทิปกรีนซึ่งเป็นหญ้า
ครับ เป็นหญ้าบนกรีนแต่ใบเล็กๆอ่ะเป็นหญ้าเบอร์มิวด้าสมัยก่อนเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีคนใช้แล้วนะอ่า
อ่าฮะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนใช้แล้วแต่แต่ก็ยังได้มาตรฐานอยู่
ครับมันก็จะมีอยู่ ยังได้อยู่ฮะอ่าครับ
ถูกยังได้มาตรฐานอยู่นะครับ
ราชมังคลาก็นานแล้วนะที่จริงอ่ะครับ
นานแล้วอ๋อคือคือเปลี่ยนมานานแล้วใช่ไหมพี่
นานแล้วสิบสี่สิบห้า
อันนั้นคือคุณลุงเป็นคนทำคุณลุงเป็นคน
น่าจะ ไม่ไม่ฮะมีบริษัทมาทำแต่ผมเป็นคนดูแลอยู่ตอนเนี้ยอ่าผมจะดูแลอยู่นะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ เป็นคนดูแลตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นที่ทำเลย
ใช่เขาเขาสร้างเสร็จมาก็ดูแลต่อเลยมีบริษัทที่เข้ามาดูแล
อ๋อ ครับ
ราชมังคลานะ
ครับ
ราชมังคลาที่สร้างเอ่อเปลี่ยนหญ้าครั้งสุดท้ายเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นสี่เก้าหรือห้าศูนย์เนี่ยเออตัวนั้นก็จะมีใส่ตัว
อ๋อ
fiber turf ไปด้วย
ครับ
นะฮะในหญ้าเนี่ยไอ้ในดินเนี่ยในทรายเนี่ยจะใส่ fiber turf ไปด้วย
ครับ ครับ ครับ
fiber turf ก็เหมือนจะเป็นเหมือนแบบเชือกฟางอะไรพวกเนี้ยนะเออเพื่อเอา
อ๋อ ใส่เสริมเสริมเสริมเข้าไป
เออเข้าเข้าเข้าใส่เข้าไปแล้วก็มีรถกดกดกดออกไปอ่าอ่าที่ที่อย่างที่เขาบอกว่าเพื่อมันจะได้ซับปุ๋ยซับอะไรอยู่งั้นนะเออราชมังคลามันจะเป็นสนามลอยอยู่นะฮะ
ใส่เสริมเข้าไป ครับ อ๋อ ครับครับ
อืมเป็นสนามลอยอยู่
อ๋อหมายถึงว่าพื้นสนามมันจะลอยๆ
มันลอยจากพื้นไปแล้วห้าเมตรไงขึ้นไปนะเออแล้วก็เป็นเป็นท่อกระทะประมาณน่าจะเจ็ดสิบแปดสิบเซนแค่นั้นเอง
หรือว่า อ๋อ อ๋อ ครับครับ
แล้วก็ปลูกหญ้าอยู่ตรงนั้นนะเออเออ
อ๋อมันเป็นมันเป็นชั้นเลยพูดง่ายๆมันเป็นชั้นเพื่อปลูกหญ้า
ใช่ใช่ อ่าเป็นชั้นเป็นกระบะ
มันไม่ได้เป็นดินที่แบบเหมือนอย่างนี้
เป็นเป็นดินนะฮะเป็นดินเนี่ยนะแต่เขายกขึ้นไปไง
อ๋อยกขึ้นไปอีก
ใช่จากพื้นไปประมาณห้าเมตรนะฮะอ่าครับ
อ๋อ ห้าเมตรเลยโอ้โห
แล้วก็เป็นสนามฟุตบอลเนี่ยข้างล่างก็เป็นที่จอดรถเป็นอะไรได้อีก
ครับ ครับก็มีข้อดีเนาะเพราะว่าน้ำก็ไม่ท่วมถูกไหม
อ๋อไม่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 ท่วมอ่ะราชมังคลาก็ก็ถ้าตกหนักๆก็มีเหมือนกัน
ครับ มีขังเหมือนกันแล้วของเราล่ะ
ครับ ที่ไหนฮะ
อ่าเรื่องน้ำก่อนก็ได้เรื่องน้ำก่อนก็ได้พูดเรื่องน้ำที่นี่
ที่ไหนที่นี่ป่ะ อ๋อที่นี่ก็มี sub drain แล้วใส่ sub drain ไปแล้ว
ที่นี่เราใส่สะเดนกันไปแล้ว
สนามเชียงใหม่เนี่ย ครับ
ครับ
คือ sub drain เนี่ยถ้าถามว่าจะให้มันมันไปพูดปาร์ตไปเนี่ยถ้าถามผมเนี่ยนะมันก็ไม่สมควรพอถึงหน้าแล้งเนี่ยเรารดน้ำเนี่ยน้ำก็ไปหมดไง
อือฮะ
เออต้องให้มันพอดีพอดีนะเออพอฝนตกมาบ้างให้มันไปบ้างอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ คือ
นะฮะอืม
คือเราใส่สับไปฝนตกลงมาจริงๆมันก็มีประโยชน์กับหญ้าแต่เราแค่เราตอนนั้นล่ะเราแข่งอยู่
ครับ อืม ใช่ อืม
เราไม่อยากให้มันท่วมให้มันขัง
ให้มันท่วมเออให้มันไปบ้างอะไรพวกนี้นะอืม
อ่าฮะแต่ความจริงก็คือมันก็ในช่วงเวลาที่มันไม่ได้แข่งขัน
อืม
ถ้าน้ำมันระบายออกเร็วเกินไปมันก็เป็นผลเสียกับหญ้า
ใช่พอถึงหน้าแล้งนี่ก็เออมันก็จะจะ
อ๋อพอหน้าแล้งปุ๊บ
จะเสียเวลาหน่อยอะนะเอ้ยจะเสียดายน้ำอ่ะเออมันไปทั้งหมดกันรถอะไรพวกเนี้ยนะเออ
ครับ เสียดายน้ำหน่อยอืมมัน อ๋อมันก็จะเป็นข้อเสียเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
ว่าก็จะเปลืองน้ำขึ้นในช่วงหน้าแล้ง
อืม ครับ
อืมเพราะมันต้องการน้ำ
เนี่ยเวลาถ้าฝนตกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้ามันมี sub drain อย่างหนึ่งอ่ะ
ครับ
อ่าจะสังเกตดูว่าน้ำเนี่ยมันจะไม่ค่อยขังไงเออถ้าไม่มี
อืม
sub drain อ่ะตรงไหนถ้ามันไปขังเสร็จปุ๊บเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่ออะไรพวกเนี้ย
ครับ ครับ
นั่นอ่ะถ้าคนยิ่งดูไม่เป็นอยู่ไม่แต่เอาทรายไปเติมไป
อืม
top อะไรมาพวกเนี้ย
ครับ
มันก็จะเป็นคลื่นละเป็นแอ่งอะไรพวกนี้ละเนี่ยนะเออเออ
อ๋อ อะฮะ
เพราะว่าข้อเสียของที่ไม่มี sub drain นะนะ
ครับ
อืมเดี๋ยวนี้ตอนนี้ก็ ถ้าสร้างสนามใหม่เนี่ย
ครับ
ก็อยากจะแนะนำให้ใส่สับเดนนะตอนนี้ก็มีอยู่ที่โคราชอะนะใส่
อ๋อ มีที่โคราชที่หนึ่งกับที่ลาวนี่ด้วย
มี
ใส่สับเดนเข้าไป
อ่าแล้วก็ราชมังคลาเนี่ยก็มีนะ
ครับ
ถ้าตามสนามที่ได้มาตรฐานเขาก็
ส่วนใหญ่จะมี
น่าจะมีอ่าอ่า
อืม ส่วนใหญ่ถ้าเป็นนักสนามมาตรฐานนี่ก็จะมีแล้ว
สนาม ครับ
แล้ว เอ่อ ของเรามีสนามสนามซ้อม
สนามซ้อมเออไม่มีสับเดนนะ
สนามซ้อมเนี่ยเรามี ไม่มีสับเดน แต่เราใช้วิธีไหนระบายน้ำครับ
ก็ slope มาไงทำหลังเต่าเออ
slope
slope จากลูกกลางลง
อ่าฮะ
รางน้ำทิ้งมาเลย
ทำหลังเต่า
ครับทำหลังเต่าไว้อ่า
อืม ทำหลังเต่าเพื่อจะให้มีการระบายน้ำเพราะเป็นสนามซ้อมเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ กับในส่วนของอะไรอ่ะ เรียกว่าวิธีการในการดูแลล่ะ
ครับ
วิธีการในการดูแลที่ราชมังคลาดูแลยากกว่าที่นี่ไหม หรือว่าวิธีการดูแลมันเป็นยังไง
คือคือคือมันก็ดูยากนะก็เหมือนเหมือนกันทั่วไปฮะในการดูแล
ครับ
เรื่องนี้แล้ว
นะคือหนึ่ง
เจอแล้ว
ต้องต้องอะไรอ่ะ
ที่นอนผีเสื้อ
ตัดหญ้าให้เขารดน้ำตัดหญ้าอะไรให้เขาเนี่ย
มันขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเราก็ลืม
คือมันต้อง เอ่อมีตารางเลยไง
เนี่ย
ครับ
หญ้าเนี่ยตัดวันเว้นวันนะฮะ
ครับ
ว่าตัดวันจันทร์วันพุธวันศุกร์อืมแล้วก็เว้นเสาร์เอ่อเสาร์อาทิตย์
อ๋อ
ผมยังไม่กลัวเลย
สองวันวันจันทร์ก็มาตัดอีกแล้วหญ้านะถ้าจะให้ดีถ้าเรามีเวลาดีก็ตัดทุกวันเลยก็ได้ถ้ามี
ครับ ครับ อ่าสมมติสมมติเรา เรามีโปรแกรมแข่ง โปรแกรมแข่งปกติก็จะเป็นวันเสาร์ตอนเย็นอย่างนี้เนาะเราสมควรตัดวันไหนนะเมื่อกี้คุณลุงบอก
ครับ อืมอืมอืม ก็วันศุกร์ไง วันเสาร์ก็ต้องมาตัดตัดให้อีกทีนึงอีก
อ๋อ จันทร์พุธแล้วก็ศุกร์อ่า
ศุกร์อืมถ้าจะแข่งวันเสาร์วันเสาร์ต้องมาตัดอีกทีนึงก็ได้
วันเสาร์ช่วงหน้าตัดอีกนิดนึง
อ่าก็ตัดอีกก็ได้เออตรงนี้
อืมเพื่อจะทำให้มันมีลาย
ครับ
แล้วของเราจะมีลายไหม
มีมีฮะ
มีแน่ๆ
ครับมีเดี๋ยวค่อยๆขึ้นละ
ต้องมีไหมจำเป็นต้องมีไหม
มีเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วไงเออเดี๋ยวนี้สนามทั่วไป
<laughs> ตัดหญ้า
คือคือ ไอ้ลายเนี่ยคือรถวิ่งไปวิ่งกลับก็ขึ้นลายละ
อ๋อ
วิ่งไปจะเป็นสีขาวกลับมาจะเป็นสีเขียวไง
บางคนอาจจะไม่แน่ใจ อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนตอนตัดนะครับ
อืมอืม
ตอนนี้เรามีรถแล้ว
ครับ มีรถแล้วตอนนี้
ครับแนะนำรถหน่อยก็ได้
ครับรถโตโร่ตอนนี้ก็เป็นโตโร่ฮะห้าแก๊งแล้วคันนี้นะฮะอ่าสมรรถนะก็ใช้ได้นะรุ่นนี้ก็
แนะนำรถหน่อยก็ได้ ครับ ครับ
ถือว่าอันดับหนึ่งเลยนะรถพวกเนี้ย
ครับ
อืมในการที่ว่าห้าแก๊งนี่ก็ อะไรอ่ะ มันเป็นรายใหญ่นะไงตัดไปก็เออ
อ๋อ แข่งได้พร้อมกันกว้างขึ้น
ครับ อืมแต่ก็ต้องมีคนเป็นด้วยนะหนึ่ง
ครับ
คืออะไรอ่ะต้องดูแลเรื่องใบมีดอะไรอะไรพวกเนี้ยมันองค์ประกอบหลายๆอย่างอะนะ
อ๋อ องค์ประกอบของของตัวรถไม่พอนะครับ
เออในเมื่อมีรถแล้วเนี่ยถ้าเราไม่มีช่างไม่มีคนที่จะ
ต้องใบม่วงใบมีด
service ดีๆอะไรพวกเนี้ย
ครับ
มันก็ยากอีกอะนะฮะไอ้คนที่ไม่รู้เสร็จปุ๊บเช้ามากูก็ขึ้นขับไม่รู้
อืม อืม ครับ
ใบมีดมันตะแคงไปข้างไหนอันหญ้ามันก็ไม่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 เท่ากันนะนะฮะอันนี้ก็ต้องมีคนเป็นด้วยไงถึงเวลาเสร็จปุ๊บเนี่ย
อะฮะ ๆ ครับ
เอ่อเอาใบมีดมันมันเอียงไปข้างหนึ่งเขาก็ปรับให้มันได้กันอะไรนะใบมีดก็ต้องรับต้องอะไรอะไรพวกนี้ต้องดูแลเขาให้ดีนะฮะ
อืม ครับ แล้วความสูงล่ะ
ความสูงนี่ก็ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้ามิลไม่เกินยี่สิบห้ามิลฮะ
เออ ทั่วไปเลยทุกสนาม
อ่าครับมาตรฐานของ AFC อ่าใช่เขาก็ระบุไว้ทาง
ทั้งโลกเลยไหม ทั้งโลกเลย
AFC ไงหญ้าเนี่ยยี่สิบสองไม่เกินยี่สิบห้ามิลเนี่ย
ก็คือ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้ามิลลิเมตรสำหรับความสูงของหญ้า
ครับผมอืม ครับของหญ้านะอ่าที่เราตัดทั่วๆไปนะอ่า
ในสนาม อืม ครับ
ที่จริงเขาก็มีเครื่องวัดอยู่นะ
ครับ
เดี๋ยวถ้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมมีผมจะติดมาวัดดูด้วย
อ๋อ เดี๋ยว
เวลาตัดไปยี่สิบสองมิลปุ๊บก็วางไว้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะโชว์มาเลยไง
ครับ
อืมเนี่ยตัว
อ๋อ ก็จะรู้เลยว่าความสูงของหญ้าเนี่ย
ครับครับกี่มิลกี่มิลจะตั้งใบมีดไว้เนี่ยนะ
เท่ากัน อืม ตั้งไม้มีดไว้
ครับ
คุณลุงแนะนำเรื่อง เรื่องรถนี่หน่อย รถตัดหญ้านี้
ครับรถตัดหญ้าแล้วครับ
ต่างจากรถธรรมดายังไงครับ
รุ่นนี้ก็เป็นโตโล่ห้าแก๊งนะฮะรุ่นนี้นะฮะอืมรุ่นห้าสี่หนึ่งห้าสี่หนึ่งศูนย์เนี่ยรุ่นนี้นะฮะ
รถ ครับ ครับ
ตัวนี้ก็ใช้ได้ใช้ดีรถคันนี้นะฮะสภาพยังยัง เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ครับ
อืมเป็นรถตัวนี้เขาเข้ามาใหม่แต่ทีนี้ว่า
อือฮึ
เอ่อ ต้องมีการดูแลอย่างดีนะฮะรถพวกนี้นะฮะหนึ่งนะ
อืม อืม
ต้องมีหนึ่งอะไรใช้ ดูเรื่องใบมีด
ครับ
อะไรต่ออะไรพวกนี้ก่อนจะนำออกใช้ก็ต้องรับใบมีดก่อนหนึ่งนะฮะ
อะฮะ ครับ
ตั้งระดับใบมีดให้มันดีอะไรพวกนี้ฮะ
อืม
อืมก็
ตั้งระดับใบมีดด้วย
ครับครับ
รถนี่ก็จะเซต เซตความสูงได้
ครับตั้งได้ฮะต้องตั้งใบมีดให้ได้ความสูงให้ได้ยี่สิบสองเราจะเอาสูงสุดเท่าไหร่เอายี่สิบห้าแล้วก็ตั้งไว้ยี่สิบห้าฮะ
อืม ครับ อืม
อืม
แล้วเวลาเราอยากให้เตะบอลสนุก ๆ นี้ประมาณเท่าไรถึงจะดี
ก็ต้องยี่สิบสองมิลนะฮะ
ยี่สิบสอง มิลนี่คือแบบ
ครับสวยเลยเกรียนเลยนะเนียนเลยฮะตัวหญ้าเนี่ยนะฮะครับผม
แบบสวยเลยเกรียนเลยอ๋อ ครับ
ฮะ
แล้วถ้าเทียบกันตอนนี้ที่ เอ่อ ราชมังคลา
ครับ
ราชมังคลาเทียบหญ้ากับที่นี่
ก็ก็ ก็ที่นี่มันยังใหม่กว่านะฮะ
ที่นี่ใหม่กว่า
เออยังถ้าเป็นคนก็ที่บอกว่ายังเป็นสาวอยู่นะเอออายุสิบเจ็ดสิบแปดนะ
อ๋อ ผมไม่ได้ถามนะ ผมถาม แค่ถามว่า
เออถามย่าเออ
ถามหญ้า
คือก็เปรียบเทียบกันอันนี้ก็ถือว่ายังเป็นสาวอยู่ไงเออเพิ่งจะเปลี่ยนใหม่ๆเออสวยกว่าเนี่ย
ครับ อ๋อที่นี่สวยกว่า อันนี้พูด อันนี้พี่อารีพูดเองนะ ที่นี่สวยกว่าที่ราชมังใช่ไหมครับ
ครับ อืมอืมอืมใช่ฮะตอนนี้ราชมังนี่ถ้าเป็นคนก็
อืม
หง่อมละตอนนี้นะเออเพราะใช้มานานแล้วอ่าครับสิบกว่าปีแล้วตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนหญ้าเลยฮะ
ครับ ครับ อ๋อ ราชมังจริงๆเปลี่ยนเมื่อไหร่นะคุณลุงครับ
อืม ก็เปลี่ยนมา
ล่าสุดอะ
ล่าสุดก็เมื่อปีน่าจะสี่เก้าหรือห้าศูนย์เนี่ยมันมันแข่งเอเชียนคัพมานะเอเชียนคัพกับกีฬามอโลกอะฮะ
โอ้โห โอ้ห้าศูนย์นี่มันสิบสิบ
สิบสิบสี่ปีแล้วเนี่ยนะเออสิบสี่ปีแล้วฮะตอนนี้ครับ
สิบสี่ปีแล้ว โอ้โหนี่มันหกสี่แล้วเนาะ
อืมอืมสิบกว่าปีแล้ว
โอ้โห สิบสี่ปีเลยเหรอครับ
ครับก็ยังดูแลอยู่คือถามว่ามันสวยไหมมันก็ถือว่าพอใช้ได้นะเออถามมันจะดีมันก็ต้องบอกว่าไม่ดีเท่าไหร่แล้วเพราะว่าหญ้ามันมาแซมเยอะแล้ว
อืม ครับ อืม
มันมีหลายสายพันธุ์มาทั้งนวลน้อยเอ้ยสกาดน้ำเค็มอะไรมันก็มีปนมาไงเราก็ไม่อยากจะไปทำลายมันออกอ่ะ
อือฮึ ครับ
เราก็ต้องใช้เวลาอีกนะฮะมันก็ประคองประคองไม่บ่อย
อ๋อ ครับ อืม
นะฮะ
แล้วจริงๆอายุอายุหญ้ามันอยู่ได้กี่ปีครับถึงสมควรจะเปลี่ยนสักรอบหนึ่งเนี่ย
ที่จริงอ่ะห้าห้าหกปีอะไรพวกนี้ก็ต้องสมควรน่าจะเปลี่ยนได้แล้วนะฮะถ้าเราดูแลดีมันก็ได้หลายปีอะนะฮะอ่าว่า
อืม ครับ ก็เหมือนเทศกามังใช่ไหมก็ดูแลดีก็เลยทำให้มันใช้ได้นานขึ้น
ใช่ก็ดูแลมันดีเออมันใช้ได้อยู่ตลอดนะก็ยังใช้
ครับ แต่จริงๆก็คือสมควรเปลี่ยนสักหกปีห้าปีหกปีก็เปลี่ยนละ
เออ ใช่เปลี่ยนนะถ้าเปลี่ยนเนี่ยมันก็ ไม่แพงอะไรเท่าไหร่นะเออ
ค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยน
ถ้าเราทำโปรไฟล์ไว้แล้วนี่ก็ ไม่น่าจะเกินสองล้านอ่ะ
เหมือนเหมือนของเราอย่างเงี้ยของเราก็คือเออเราขุดเราขุดดินใหม่ขุดดินเก่าออกทำ
เออ ใช่ สับเดน
สับเดนระบบระบายน้ำใหม่
อืมตัวนี้ตัวนี้มันก็น่าจะแพงไปอย่างนี้นะเดี๋ยวเราต้อง
ครับ อ๋อเพราะเราทำทุกอย่างเลย
ใช่ใช่เราทำโปรไฟล์ใหม่หมดเลยทำระบบน้ำสปริงเกอร์อะไรพวกนี้นะ
แต่ถ้า อืมอืมเรามีสปริงเกอร์ด้วยเรามีปั๊มน้ำใหม่ด้วย
อืม ใช่ ถ้ามันมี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 ระบบดีอยู่แล้วถ้าเราจะเปลี่ยนหญ้าก็เพียงแต่ลอกหญ้าเก่าออกไปอะไรพวกนี้เออเราก็ปลูกหญ้าเข้าไปใหม่ได้เลยเออเปลี่ยนทรายเข้าไปนิดหน่อย
ครับ อืมก็เป็นเรื่องของหญ้าล้วนๆก็คือลอก
ใช่หญ้าล้วนๆใช่
หญ้าเก่าออก ถมทรายใหม่ปรับระดับ
อ่าใช่ฮะ
นะครับแล้วก็ปลูกหญ้าเข้าไปใหม่
ครับอืม
อันนี้จะไม่แพงละ
ยังไม่แพงฮะ
อืมมันแพงที่ระบบเนาะ
ใช่ระบบไปหนักตรงระบบแค่นั้นผม
ครับ แล้ว อันนี้เราปลูกมาราวๆสักยี่สิบสองวัน
ยี่สิบยี่อ่าประมาณนั้นยี่สิบสองยี่สิบสามวันละอันนี้ครับอืม
ยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสามวันแล้วนะครับก็เริ่มติดแล้วนะครับตอนนี้จริงๆแล้วมันต้องอายุเท่าไหร่คุณลุงครับ
ครับเริ่มละ ก็ตั้งน้อยเก้าสิบวันอ่ะ
เก้าสิบวัน
สามเดือนน่ะนะ
ก็คือสามเดือน
อืมถึงจะ
แต่จริงๆตอนนี้เราเริ่มตัดไหม
เริ่มเริ่มตัดแล้วฮะตอนนี้ก็เอ่อตัดวันเว้นวันอะไรไปตรงนี้ฮะ
เราก็เริ่มตัดแล้ว นะครับ อันนี้เราตัดเพื่ออะไรครับ
เพื่อจะเลี้ยงยอดมันก่อนไง
เลี้ยงยอด
เออเลี้ยงยอดให้มันแตกขึ้นมาใหม่เนี่ย
อืม มันจะได้แน่นๆใช่ไหม
ใช่ฮะให้มันเลื้อยเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวพอเราท็อปทรายอะไรเสร็จปุ๊บเราก็
แน่น
ลงต่ำเลยทีนี้เอายี่สิบสืองมิลเลย
ๆอ ม อ๋อยี่สิบสองมิลเลยตอนนี้ก็ปล่อยมันสูงๆไว้ก่อน
ครับ ปล่อยมันสูงไว้ก่อนนะ
อ๋อเพราะให้มันติดติดกัน
ตัดยาวไว้ก่อน นะครับ
อืม
ให้หญ้ามันเลื้อยเข้าไปหากันให้ดี
ครับ
นะฮะ
พอถ้าสมมติว่าอายุเรียกว่าอะไรอ่ะพอหลังจาก มันติดดีแล้วเก้าสิบวันเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นล่ะ
อืม ครับ ก็ดูแลแล้วทีเนี้ย
อืม
ตัดหญ้าใส่ปุ๋ยรดน้ำแค่แค่นั้นละไม่มีอะไร
ครับ
พอได้สักหกเดือนก็ ทำเกษตรกรรมมันทีนึงพอลิง
เกษตรกรรม
ท็อปทรายเข้าไปแค่นั้น
อ๋อก็ทำก็ทำซ้ำเหมือนทำซ้ำก็คือ falling
ใช่ใช่ใช่เออ พอลิงท็อปทรายเออแค่นั้น
แล้วก็ท็อปไซด์แล้วก็ตัดเกลียน
ตัดครับ
ให้มันงอกใหม่
ครับ
ให้มันงอกใหม่
มันก็ได้มีรูระบายอากาศของมันไงที่เราทำกอลิงจบ
อันนั้นคือช่วงช่วงแบบไม่แข่งหรือเปล่าถ้าช่วงแข่งไงคุณลุง
ก็ก็เนี่ยแล้วก็ต้องทำเข้ามานะแล้วก็มีตารางให้มันไงอ่าเรื่องสนามอะครับ
มีตารางให้มัน ถ้าสมมุติอ่าแข่งอะไรนะเมื่อกี้เราคุยกันว่าทุกๆวันเสาร์
ครับ
เราต้องทำอะไรมาในอาทิตย์นั้น
ก็ก็ตัดหญ้าปกติเนี่ยนะ
ระยะปกติ
เออถ้าจะมีแข่งสมมติว่าเราตัด
ตัดทุกวันไหม
ที่จริงอ่ะหญ้านะถ้าตัดทุกวันได้ก็ดี
จริงเหรอตัดทุกวันดีกว่า
นะ ดี
แต่ถ้าไม่มีเวลา
ก็วันเว้นวัน
<laughs> ก็วันเป็นวัน
ยังไงวันเว้นวันต้องตัดอยู่แล้วเออเพราะว่าหญ้าเนี่ยทุกวันเนี่ยมันยาวอยู่แล้วล่ะนะ
อ๋อหมายวันนี้ต้องตัด อ๋อ
พอเราตัดไปเนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเก็บแต่ยอดไปเราก็ไม่ต้องไปเก็บหญ้าเลยตัดไปนิดนึงมิลสองมิลนะเนี่ยตัด
ครับ ครับ
มันออกไปทุกวันทุกวันนะพูดถึงทุกืวันนะ
อ ม ทุกวัน
ถ้าไม่มีเราก็จัดจันทร์พุธศุกร์สามวันแล้วก็เว้นเสาร์อาทิตย์วันจันทร์ก็ตัดอีกทีนึง
จันทร์พุธศุกร์สามวัน อ๋อ
อืม
โอ้แสดงว่าอาทิตย์หนึ่งก็ตัดสามสี่ครั้งเลยนะ
สามครั้งอ่ะ
สามครั้งเป็นอย่างน้อยเลย
นะฮะ ครับต้องตัดอยู่นะทีนี้ก็มาอยู่ในการดูแลอีกไอ้ในการใช้อีกสนามเนี่ย
โอ้ ครับ
อืมในการที่เราจะใช้เนี่ยอาทิตย์เราใช้กี่วันต้องหยุดให้เขาด้วยนะไม่ใช่อาทิตย์นึงคุณก็ใช้ทั้งอาทิตย์เลยอะไรพวกนี้มันไม่ได้มีหยุดหายใจเลยไง
อืม ครับ ต้องมีวันหยุดให้เขาด้วย
ใช่ฮะ
อืม
สมมติว่าเราใช้อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราใช้วัน อ่าเสาร์อาทิตย์
ครับ
อืมวันจันทร์เขาต้องหยุดละคือเราทำตารางไว้เลยวันจันทร์นี่หยุดไม่ต้องใช้เลยเราจะได้รดน้ำทำอะไรได้นะเต็มที่ให้เขาเออถ้าคุณไปใช้อังคารพุธพฤหัสก็ต้องหยุดให้เขาละอ่านะฮะ
อ๋อ ก็คือ ครับ อืม อ๋อ
ใครใช้ดีเขาใช้คุณใช้ศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยสามวันวันจันทร์ก็ต้องหยุดอะไรพวกเนี้ย
อะฮะๆจริง ๆ ก็คล้าย ๆ กับโปรแกรมที่ฟุตบอลทุกวันนี้แข่งกันอะเนาะก็คือว่าถ้า
ใช่ใช่
ถ้าเตะกันวันเสาร์แล้ว เขาก็จะไม่เตะกันไปเกะกลางสัปดาห์นู่น
อืม ครับ
ใช่ไหมครับ อังคาร พุธ พฤหัสนู่น
อืม
เพื่อจะให้หญ้ามันได้พักบ้าง
หญ้ามันต้องพักบ้างอ่ะทีนี้ถ้าเราไปใช้เยอะๆอะไรพวกเนี้ยบางทีใช้ทั้งวันเลยไม่ได้หยุดนะ
อืม ครับ
หน้าประตูแล้วอะไรพวกเนี้ย
อือฮึ
นะไลน์แมนวิ่งก็เป็นทางหมดเลยกว่ามันจะฟื้นกลับมาก็
อ๋อ ไลน์แมนเขาวิ่งเหยียบตลอดอยู่แล้ว
ใช่ฮะ
ครับ ในกลางสนามนี่นักบอลยังไม่ค่อยได้เหยียบซ้ำ
ใช่ใช่ก็จะมีหน้าประตูกับไลน์แมนวิ่งอันนั้นนะ
หน้าประตู กับไลน์แมนเนี่ยต้องดูแลเป็นพิเศษ
ครับ ถูกต้องฮะทีนี้เราต้องดูแลมันให้ดีไงเรื่องเรื่องสนามแล้วก็เรื่องการใช้อะไรพวกนี้ไง
อืม ครับ ครับ
อาทิตย์หนึ่งเราใช้กี่วันเนี่ยเราก็ต้องทำโปรแกรมให้เขาไปเลยนะ
อ๋อ มันเป็นเรื่องของโปรแกรมการ
ครับ
การ
การใช้ไง
ดูแล การใช้งาน
ใช้งาน
ให้มันอยู่ได้นาน ๆ
ครับบางคนบางคนอาทิตย์หนึ่งก็ใช้ทั้งอาทิตย์เลยนะทั้งวันใช้ตั้งแต่แปดโมงยันสองทุ่มเงี้ย
ครับ อือฮึ
โอ้มันอยู่ไม่ไหวหรอก
ครับ
นะสนามยังไงมันก็ไม่ไหว
แต่นี่หญ้าเราสาวกว่าราชมังนะ เราใช้เยอะ ๆ หนัก ๆ ไม่ได้เหรอ?
ไม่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 ได้หรอกครับคือไม่ถึงว่าหญ้าเนี่ยมันก็ขาดไปอะไรบ้างก่อนจะฟื้นกลับมาอะไรพวกเนี้ยนะ
อื ม ๆถึงจะเป็นสาวเราก็ต้องดูแล
ใช่
อืม
คือหญ้ามันต้องมีต้องมีอะไรให้มันพักบ้างอะไรพวกเนี้ยเขาจะได้แทงขึ้นมาอะไรพวกเนี้ยนะฮะ
ครับให้ได้พักบ้าง อืมไม่ใช้งานอย่างเดียว
อืม ใช่ใช่มันต้องดูแลไว้ให้ดีด้วยไง
ครับ อืม ๆ
คือบางคนที่เราอยากจะถามผมว่าผมรักหญ้ามันรักหญ้านะเออเพื่อไปเห็นแล้วก็เออสนามที่มันโทรมๆอะไรพวกเนี้ย
อะฮะ ครับ
เออเราก็คิดเออไม่เห็นว่าอืมอยากจะให้มันเขียวอะไรพวกเนี้ย
อืม ครับ
คือถ้าหญ้าเนี่ยถ้าเราหนึ่งนะถ้าเราได้ตัดหญ้ามันใส่ปุ๋ยมันทำคอลลิ่งท็อปไซด์อะไรพวกเนี้ยมันก็จะไม่เป็นหลุมเป็นบ่ออะไรพวกนี้ไงอืม
อืม ก็คือที่เป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ย คือไม่ค่อยดูแล
ไม่ได้ทับไม่ได้ท็อปไซด์แล้วอย่างมันไม่มีสเบนนะพอฝนตกก็น้ำก็ไปขังเป็นแอ่งนะพอน้ำขังเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้คนที่ไม่ได้ดูไม่ได้เอาทรายไปเติมเอาตรงนี้เป็นแอ่งนะเออมันต้องเอาทรายไปเติมครับสนามมันจะได้เสมอไง
ไม่ได้ท็อปทราย อ๋อ อืม อ๋อ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยเนาะถ้าสมมุติ
สำคัญเออต้องต้องรู้ด้วยไงเออคนพวกเนี้ย
ครับก็คือว่าถ้าฝนตก หรือว่าน้ำขังตรงจุดนั้นเนี่ย
ใช่
ต้องรีบซ่อมทันที
อืมใช่เห็นแล้วก็อ๋อจุดนี้มันน้ำมันขังนะเนี่ยต้องเอาทรายไปเติมมันไม่ใช่เติมทิ้งเยอะนะต้องค่อยๆนะ
อา ครับ ครับ
เออค่อยๆเติม
คือให้หญ้ามันโต พูดง่าย ๆ ไม่งั้นมันตาย
ใช่แล้วก็มันเออมันไม่ไม่ใช่หญ้าตัวคือมันถึงมันจะได้ไม่เป็นแอ่งตรงนั้นไง
อ๋อมันจะได้ไม่เป็นแอ่ง
เออเพราะเราเห็นแล้วโอ้ตรงนี้น้ำมันขังเนี่ยตรงนี้มันต่ำแล้วเราก็เอาทรายขึ้นไปเสริมนิดนึงเออวานนิดนึง
ครับ เสริม อืมค่อยๆค่อย
เออค่อยๆเติมเติมเข้าไปเดี๋ยวมันก็เสมอกัน
ๆอ๋อหญ้ามันก็โตเสมอกัน
ถ้าเราไม่ดูแลมันก็ใช้ไปเป็นแอ่งไปอะไร
อืม
มันก็เลยไปลามปามไปหมดแล้วไงทีเนี้ยเออเป็นคลื่นเป็นคลื่นอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
นะฮะอ่าครับ
แล้วเราคิดว่าระหว่างดูแลหญ้าของที่เนี่ย จะยากกว่าที่ราชมังไหม?
ไม่ไม่มือมือกันฮะในการดูแลนะเหมือนกันหมดครับอืม
จริง ๆก็เหมือนกัน อืม หลักการก็เหมือนกัน
ครับ
บ เราบ้านนอกกว่า เราอยู่เชียงใหม่ อย่างเงี้ย ดูแลยากกว่ากรุงเทพไหมอะ?
<laughs> อ๋อไม่หรอกเหมือนกันเหมือนกันครับ
เหมือนกัน หรือว่าเราดูแลดีกว่า เพราะว่าเราอยู่ เราอยู่สภาพอากาศเราดีกว่า
ทางนี้นะฮะเออ
อือฮึ
ก็น่าน่าจะนะเรื่องเรื่องหญ้าอะไรพวกนี้อากาศถ้าอากาศนะฉันน่าจะดีกว่าทางกรุงเทพนะ
น่าจะ ครับ ครับ อืม
ผมคิดนะแต่ในการดูแลก็เหมือนกันนะเช้ามาแล้วก็ต้องรดน้ำได้เวลาใส่ปุ๋ยต้องใส่ปุ๋ยตัดหญ้าครับแค่นั้นนะ
ครับ อือฮึ ครับ ครับ
อืมต้องดูแล
ครับ
วันไหนไปดูไปใช้มา เป็นหลุมเป็นหลุมไม่แอ่งกับเวลาแข่งเสร็จไปเนี่ยเราก็ต้องเอาทรายเข้าไปทบไปอะไรพวกนี้ไง
อะฮะ
อ่าพอเป็นแผลนะ
อืม ครับ
เออเป็นแผลเสร็จปุ๊บเนี่ยผมแนะนำว่า บางคนเนี่ยเขาก็จะเอาทรายไปเป็ดเลย แต่ตามหลักแล้วไม่ใช่
ครับ อ๋อ
เขาต้องเอาทรายหยอดไปใต้ล่าง
ครับ
นะเออแล้วก็ อันนี้กดลงไปแล้วก็ทรายเติมไปนิดเดียว
ไม่ถูก
เอออันเนี้ยไม่ถึงว่าใช่ไหมเวลานักกีฬาสไลด์ไปเป็นแผลเนี่ย
<chuckles> โอเค อะฮะ
นะบางคนไม่รู้เอาทรายไปแปะเลยเงี้ยไม่ใช่
อ๋อ ครับ
เออต้องแงะ
เดี๋ยวนะ ขออีกทีหนึ่ง
เวลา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 
คุณลุง สมมุติว่ามีคนสไลด์
อ่าสไลด์เสร็จปุ๊บเป็นแผลอ่า
สมมุตินักเตะสไลด์ปั๊บ เราไปซ่อมตรงนั้น
เออแล้วก็เอาเหล็กอ่ะงัดขึ้นมาเอาทรายยัดใต้ล่าง
ครับ ครับ อะฮะ
เอาหญ้าอยู่ข้างบนนี่แปะไปอย่างเงี้ยตามเดิมมัน
อ๋อ
อ่าแล้วก็เอาทราย
มันมีวิธีซ่อมอยู่
อ่ามันต้องซ่อมไงบางคนไม่รู้พอเป็นแผลเสร็จปุ๊บก็เอาทรายไปเติมเลยอะไรพวก
ครับ อ๋อ ไม่ถูก
ไม่ใช่อ่า
ต้องงัดก่อน
งัดก่อนแล้วทรายใต้ล่าง
เปิดออกมาทรายใส่เข้าไป แล้วก็ปิด
อ่าอย่าปิดลงไปแล้วก็ทรายเติมข้างบนนิดนึง
หญ้าทับ หลังจากข้างบนนิดหนึ่งอ๋อ
อืมแค่นั้นอ่ะ เราได้รักษาแผลมันก็ขึ้นไปแล้วรากก็แทงขึ้นไปใหม่อ่า
อีก สองสามวัน ก็ขึ้นใหม่แล้ว อืม ในช่วงเวลาพักนั่นเอง
ใช่ฮะแต่แต่เราอย่าเอาทรายไปแปะข้างบนมัน
ครับ
อืมไม่แก่ว่าถ้ามันมีแข็งหรืออะไรพวกนี้มันเป็นหลุมใหญ่ๆเสร็จปุ๊บเราอาจจะปิดไปก่อนก็ได้ใช้ใช้ทรายสีเขียวนะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
เออเดี๋ยวนี้มันมีทรายนะเป็นเออสีอ่ะสีที่ผสมทราย
ครับ อืม ๆ ๆก็เป็นสีเขียวๆ
ที่ก็ใช้กับสนามกอล์ฟนะเวลาไดวอร์ดปุ๊บไปเนี่ย
ครับๆ อะฮะ
เขาก็มีเอ่อทรายผสมสีอ่ะปิดไปในรูนะเอออย่างที่ผมก็ใช้อยู่เหมือนกันแต่นี้สีตัวนี้ก็แพงนะ
ทรายผสมสี ครับ มันก็ดูสวย อื มๆๆ ครับ
อืมถังหนึ่งหลายพันน่ะ
ครับ
ผสมกับทรายเก็บไว้คือเวลาแข่งขันมันเป็นแผลไปอะไรพวกนี้แล้วก็เอาตัวนี้ไปปิดก่อน
ครับ อะฮะ ครับเดี๋ยวมันก็งอก
อืม
หญ้าก็งอกเติม
ครับเดี๋ยวมันก็มาอ่าครับ
จริง ๆ ก็จะบอกว่า จะบอกว่า เอ่อ การสไลด์ของนักกีฬาเนี่ย
ครับ
มีผลกับหญ้าเยอะไหม?
มีเยอะไหมบางบางสนามถ้าเอ่อรากหญ้ามันแข็งแรงดีๆมันก็ไม่ค่อยเป็นแผลแล้วครับ
คือที่เราสาม เดือนเนี่ย เรามั่นใจว่ามันแน่นแล้ว
แน่นละ
อาไม่ไม่มีผลกับหญ้า
อืม ไม่มีละไม่มีละ
แต่ถ้าที่เราเห็นแบบสไลด์มาเป็นแผ่น ๆ เนี่ยแสดงว่า
อืมหญ้ามันยังไม่ได้อายุนะยังไม่แข็งแรง
ยังไม่แข็งแรงอ้อ ยังไม่ได้อายุมัน
หรือบางทีหญ้ามันอะไรล่ะไอโครงสร้างมันเนี่ยชั้นแคสมันเนี่ยมันเยอะแล้วมันก็จะมันจะไม่แน่นแล้วไงมันจะเปื่อยละเวลาสไลด์ไปเนี่ยนะ
ครับ อ๋อ อ๋อคือเรา
อ่า
ที่เราเตรียมทรายไว้ มันเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว
ใช่ อืมมันต้องเปลี่ยนแล้วไงอะไรพวกเนี้ยมัน
อืม มันถึงเวลาเปลี่ยนแล้ว พูดง่าย ๆ
ครับ
ครับ
ถึงเวลาเปลี่ยนแล้วถ้าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยยังใหม่ๆเงี้ยโอ้ยใช้ไปเถอะอย่างเงี้ยต้อง
ครับสไลด์ไปเถอะ
ใช่เราดูแลให้ดีเลยนะหนึ่งนะอืม
ดูแลให้ดี ครับ
ถ้าไม่ดูแลให้ดีก็ไม่กี่เดือนอ่ะ
ครับ
กลับสภาพเดิมนะครับผม
ได้ ครับ งั้นวันนี้เราก็เอาพอสมควรก่อนนะครับ เพราะว่ายังมีเวลาอีก สาม เดือน
สามเดือนแต่ของผมนี่อยู่อีกประมาณสองเดือนกว่าๆอ่าสองเดือนกว่า
ครับ สองเดือนกว่าๆ ครับ เรายังมีเวลาอีก สอง เดือนกว่า ๆในการดูแลหญ้า
ครับ ก็จะดูวิวัฒนาการของมันไงตรงเนี้ยนะอ่าวิวัฒนาการก็เออจากเดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือนเนี่ยเออจะเป็นไงนะ
อา ครับ ครับ เรามาดูกัน
มันก็ดีละอ่าจะเห็น
ทุก ๆเดือนเนาะทุก
ครับ
ๆ เดือนนะครับ จริง ๆ ก็ดูเรื่อย
อืม
ๆ นั่นแหละครับแต่
ดูเรื่อยๆอ่า
ทุก ๆ เดือนที่มีความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนมากกว่า
ครับ
นะครับเราก็จะมาคุยกับคุณลุงอารีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
ที่มีประสบการณ์ในการดูแลสนามหญ้าระดับประเทศมาแล้วนะครับ
ครับ
ก็คือสนามราชมังคลากีฬาสถาน และวันนี้คุณลุงก็มาช่วยเรานะครับ ดูแลที่สนาม
เชียงใหม่
สมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีด้วยนะครับ ขอขอบคุณคุณลุงในตอนนี้ก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยว
ได้ได้เดี๋ยว
อีกเรื่อย ๆ เราจะคุยกันเรื่อย
เรื่อยๆได้ได้ขอบคุณ
ๆงั้นขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับครับผม
เจอกันคลิปหน้าครับ
<laughs>
<laughs>
คลิปหน้าเราจะมาคุยกับคุณไกเวนวิลสันนะครับ ฝรั่งชาวออสเตรเลียที่มาช่วยดูแลสนามหญ้าที่นี่นะครับ เพราะที่นี่คือสนามสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีครับ